จังหวัดสกลนครนะครับจัดประชุมสื่อสารเรื่องสำคัญและกิจกรรมสำคัญของจังหวัดสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ครับ ในการประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่จังหวัดสกลนคร ที่มีนายสราวุธสุวรรณจุทะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานมีการนำเสนอเรื่องสื่อสารสำคัญประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วย ห้า มิติการสื่อสารได้แก่ด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านคุณภาพชีวิตด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านความมั่นคงและด้านการบริหารงานภาครัฐรวมถึงด้านซอฟต์พาวเวอร์พร้อมด้วยประเด็นสื่อสารสำคัญทางด้านต่างประเทศได้แก่ทุนทางวัฒนธรรมเศรษฐกิจนวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์การเติบโตอย่างยั่งยืนและการส่งเสริมการพัฒนาสังคมและการรับมือกับสภาวะวิกฤตโดยที่ประชุมได้เน้นเรื่องสื่อสารในพื้นที่ประกอบด้วยการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดตามแนวทางสกลนครโมเดลขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขที่สุดการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะได้ขอความร่วมมือและเชิญชวนเครือข่ายประชาสัมพันธ์และสื่อมวลชนร่วมการประชาสัมพันธ์กิจกรรมสำคัญของจังหวัดสกลนครค่ะซึ่งจะมีขึ้นในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างกว้างขวางประกอบด้วยการจัดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสี่ จังหวัดสกลนครด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดงานรวมน้ำใจไทยสกลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะที่บริเวณศูนย์ราชการศาลากลางจังหวัดสกลนครโดยจะจัดกิจกรรมงานรวมน้ำใจสู่กาชาดในวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมบริจาคเงินหรือสิ่งของเพื่อนำไปออกร้านมัจฉากาชาดและการประชาสัมพันธ์งานเทศกาลนมัสการองค์พระธาตุเชิงชุมและหลวงพ่อองค์พระแสนขออภัยค่ะและหลวงพ่อพระองค์แสนครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ หกถึงสิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารโดยทั้งหมดนะคะเป็นกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจเชิญชวนประชาชนเที่ยวจังหวัดสกลนครได้ทุกเดือนตลอดทั้งปีเลยค่ะ ใกล้แล้วนะคะกับการจัดงานประเพณีแห่ดาวคริสต์มาสคริสต์ศักราช
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ เป็นงานใหญ่ประจำปีของสกลนคร
อา
ซึ่งมีสีสันสวยงามมากๆอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปนะเพราะเป็นงานเดียวในโลกด้วยนะที่มีการแห่ดาวคริสต์มาสแบบนี้ค่ะก็สามารถไปเที่ยวได้นะคะจะเริ่มในตั้งแต่ช่วงวันที่
อืม ครับ
ยี่สิบ เป็นต้นไป
ครับ
นะคะจะเริ่มที่ท่าแร่ก่อนที่ท่าแร่สกลนครนะคะแล้วก็จะจัดในช่วงวันที่
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ยที่ในตัวเมืองสกลนครด้วย
ครับ
ก็ไปกันเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ที่สกลนครก็จะมีกิจกรรมเยอะมากมายเลยนะคะ
อืม
ก็ติดตามกันได้ค่ะ